สิ เห็นชัดไหม มันละลายหายไปแล้วดูสิ อาการของเขาสาหัสมากเรารอช้าไม่ได้แล้วดูสิ ดูสิ ดูสิ
แม้แต่เครื่องซักผ้าที่สกปรกที่สุดก็ยังกลัวเรื่องนี้ ลูกฉันชอบขวนผ้าอยู่เรื่อย อย่าเพิกเฉยอีกต่อไป อย่าลืมทำความสะอาดเครื่องซักผ้าทุกเดือน ไม่เช่นนั้น เสื้อผ้าทั้งหมดจะเสียเปล่า เพียงแค่เทไป ไม่ต้องใส่ผ้าขนหนูหรือสิ่งอื่นใด เปิดโปรแกรมการซักปกติไม่จำเป็นต้องแช่ผ้า รวดเร็วและง่ายดาย แม้กระทั่งทำความสะอาดสิ่งสกปรกในซอกหลืบ หลังการซักคุณจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆสดชื่น ลองใช้เลยตอนนี้ ถ้าเครื่องซักผ้าของคุณไม่ได้ซักมานานกว่า สาม เดือนก็เหมือนกับการซักผ้าในน้ำสกปรกเพียงเทน้ำยาทำความสะอาดเครื่องซักผ้าลาวันจีอาลงในเครื่องซักผ้าไม่ต้องใส่ผ้าขนหนูหรือสิ่งอื่นใดแล้วเปิดโปรแกรมการซักปกติ ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของออกซิเจนที่สามารถแทรกซึมลึกเข้าไปในซอกหลืบของร่างกายเพื่อสลายสิ่งสกปรกด้วยอัตราการเชื้อ สี่ถึงเก้า สามารถทำความสะอาดได้แม้กระทั่งสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็น คุณมั่นใจได้ว่าลูกๆ ของคุณจะสามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่ซักด้วยวิธีนี้ได้ ในระหว่างที่แคมเปญนี้กำลังดำเนินไป ลองตรวจสอบเครื่องซักผ้าของคุณอย่างรวดเร็ว แค่เทถุงนี้ลงไปในเครื่องซักผ้าโดยตรงเลย เครื่องซักผ้ารุ่นเก่านี้ได้รับการอัปเกรดใหม่หมดจด พลังทำความสะอาดเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและกำจัดไรฝุ่นปราศจากการกัดกร่อน คุณจึงไม่ต้องกังวลว่าถังซักจะเสียหาย และที่สำคัญที่สุดคือราคาสบายกระเป๋า ถ้าคุณซักผ้าบ่อยในฤดูร้อน ลองซื้อถุงซักมาซักบ่อยๆ เพื่อความอุ่นใจยิ่งขึ้น